ทุกคนเคยเป็นกันไหมคะ เวลาวาดรูปแล้วรู้สึกว่าลายเส้นของเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่แน่ใจว่าลายเส้นของเราเป็นแบบไหนกันแน่ รู้สึกว่าตัวเองไม่พัฒนาลายเส้นสักที วันนี้นะคะกิมมี 6 เคล็ดลับ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาลายเส้นของตัวเองแบบเห็นผลมาฝากกันค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับ GIFTTER กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ๊บจะมาบอกเคล็ดลับพัฒนาลายเส้นของตัวเองกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย วิธีที่1นะคะ วาดให้บ่อย และทดลองวาดไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนตัวนะคะ กิ๊บวาดมาตั้งแต่ป.4 นะคะ ปัจจุบันตอนนี้จะขึ้นมหาลัยแล้วปี1แล้วนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ เราต้องวาดให้บ่อย ให้เรารู้สึกชินมือ แล้วก็อย่ารอให้เราวาดเก่งก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ารอให้วาดเก่ง แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ลองทดลองวาด และเมื่อไหร่คุณจะได้ลายเส้นของตัวเอง ซึ่งอย่ารอให้วาดเก่งค่ะ เพื่อที่จะให้มือของเรานะคะ ชินกับการวาดรูป แล้วก็ทดลองวาดอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ นี่ก็คือผลงานของกิ๊บนะคะ ที่ผ่านมา ความจริงก็มีเยอะกว่านี้นะคะ มันก็มีแบบว่าไฟล์เสียบ้าง แต่ความจริงแล้วเนี่ย กิ๊บก็วาดมาเยอะมากเลยนะคะ เท่าที่วาดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์ ในกระดาษ ในคอม ในแอปต่างๆ กิ๊บวาดมาหมดแล้วนะคะ ก็ไม่แปลกที่ในปัจจุบันเนี่ย กิ๊บจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีที่2นะคะ สังเกตงานที่ชอบแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ว่าเรารู้สึกชอบตรงไหน ชอบเส้นแบบไหน แล้วก็เส้นแบบนี้มันรู้สึกว่าเรารู้สึกชอบเป็นพิเศษ นั่นแหละค่ะ เราอาจจะอยากจะมีลายเส้นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หยิบจุดที่ชอบเนี่ยของงานเนี่ยมาทดลองวาดดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังเกตงานในพินหรือว่าสังเกตงานในกลุ่มของเฟซก็ได้นะคะ สมัยนี้เนี่ยมีคนหลากหลายลายเส้นเข้ามาอยู่ในพื้นที่โซเชียลมากมายนะคะ เราก็สามารถค้นดูได้ตลอดเลย วิธีทำให้รู้ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ก็คือเราต้องค้นไปเรื่อยๆค่ะ มาสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมภาพนี้เราถึงอยากที่จะกดเข้าไป แล้วก็ค้นดูเพิ่มเติม ซึ่งน่าอาจจะเป็นแนวลายเส้นที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจ มันความรู้สึกเหมือนเราตกหลุมรักครั้งแรกอะค่ะ การตกหลุมรักลายเส้นก็เหมือนการตกหลุมรักของความรักเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้สึก spark หรือว่าปิ๊งอันไหนมากที่สุดก็ ลายเส้นนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบก็ได้ค่ะ วิธีที่ 3 นะคะ อย่ากลัวการที่เราจะลอกหรือว่าต้องลอกเพื่อเรียนรู้ นะคะ การลอกเพื่อเรียนรู้เนี่ยก็คือเราฝึกวาดตามงานของคนอื่นนะคะ เพื่อเรียนรู้โครงสร้างลายเส้นแล้วก็อารมณ์ จากนั้นก็นำมาปรับมาใช้ ไม่ใช่ว่าเราก๊อปเป๊ะๆนะคะ บางทีนะคะกิ๊บก็แนะนำให้เราลอกเป็นลายอนิเมะดีกว่านะคะ หลายคนเนี่ยถ้าเริ่มวาดรูปเนี่ยส่วนใหญ่จะลอกเป็นรูปอนิเมะทั่วไปนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะในการลองลอกลายเส้นอนิเมะวาดไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากวาดตามแล้ว นั่นอาจจะหมายความว่าเราอาจจะใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเราอาจจะอยากวาดรูปนี้รูปอนิเมะเรื่องนี้แต่ว่าเป็นลายเส้นของตัวเอง แบบที่ไม่ต้องเหมือนเขาไม่ต้องลอกเขามาเป๊ะๆนะคะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราอาจจะเจอลายเส้นของตัวเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หาสิ่งที่เราชอบวาดมากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวาดฉาก วาดคน หรือว่าวาดสัตว์สิ่งของ บางคนอาจจะชอบสิ่งที่เราวาดบ่อยๆเนี่ย มันจะค่อยๆกลายเป็นลายเส้นของเราเองค่ะ ก็แล้วแต่หลายคนว่าจะชอบวาดอะไรมากที่สุดนะคะ วิธีที่ 5 นะคะ วาดแบบหลากหลายสไตล์แล้วก็ค่อยกลั่นมันออกมาเป็นแบบที่เราชอบนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะมีแนวมินิมอล แนว dark แนวสมจริง แนว portrait แนวอนิเมะสไตล์ หรือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นบาง เส้นหนา เส้นหยาบ เส้นเนี้ยบ หรือบางคนอาจจะชอบทับเส้นนะคะ บางคนอาจจะชอบตัดเส้นมากกว่า ชอบใช้เส้นมากกว่า ชอบวาดเส้นแบบมังงะ พอเราวาดหลายๆแบบนะคะ จะเริ่มรู้สึกว่าเราชอบแบบไหน จากนั้นนะคะ ลองผสมทุกอย่างที่เป็นลายเส้นเฉพาะตัว เราลองเอาทุกอย่างที่เราเคยวาดมาก่อนลองมามิกดู แล้วก็จะรู้ว่าเราชอบแบบไหนมากที่สุดนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ข้อสุดท้ายให้เราเก็บผลงานไว้ดูการพัฒนาของเราค่ะ อย่างที่พูดมาทั้งหมดนะคะ คือเราก็ให้เก็บสะสมผลงานของเราเอาไว้นะคะ หรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ถ้าเกิดวาดในกระดาษ แล้วก็จะได้เห็นการพัฒนาของตัวเอง แล้วก็มีกำลังใจวาดต่อนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มด้วยการที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันใช่ลายเส้นของเราหรือเปล่า แต่เราก็สามารถนำมาเปรียบเทียบในอนาคตได้นะคะว่าเรามีลายเส้นแบบนี้มาก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เรามีลายเส้นแบบนี้แล้วเราชอบลายเส้นปัจจุบันมากเลย ที่กล่าวไปทั้งหมด 6 ข้อที่กิ๊บกล่าวไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำตามทั้ง 6 ข้อนี้นะคะ เผื่อว่า พวกคุณจะได้ลายเส้นในแบบที่เป็นตัวเองจริงๆในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันกิ๊บก็มีลายเส้นเป็นของตัวเองนะคะ และอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้ดียิ่งขึ้น หรือว่าปรับเปลี่ยนไปอีกสไตล์หนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็กิ๊บคิดว่าลายเส้นของกิ๊บกิ๊บก็ชอบประมาณหนึ่งเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ กิ๊บตั้งใจทำคอนเทนต์นี้มากๆเลย เพราะว่าอยากที่จะทำเกี่ยวกับลายเส้นมานานแล้วนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ บ๊ายบาย